แบล็กกี้ แบล็กกี้ มาดูรูปวาดนี้สิ น้องๆ FC อ่ะเขาส่งมาให้พี่อ้อมทาง Facebook อีกแล้วนะ นี่นะคะ ส่งมาจากน้องเพิร์สนะคะ รูปน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอุ๊ยมีรูป snowman อยู่ด้วยนะอู้ยังไม่หมดค่ะ มีรูปต่อไปอีกนะคะ รูปนี้นะคะ ส่งมาจากน้องใบเฟิร์นนะคะ มีเจ้าเรดนะคะ แล้วก็พี่อ้อมแล้วก็เจ้าแบล็กกี้อยู่ด้วยนะคะ รูปต่อไปนะคะ รูปสุดท้ายนะคะ ส่งมาจากน้องแยมนะคะ ส่งรูปวาดมาให้นะคะ ก็มีพี่อ้อมนะคะ แล้วก็มีแบล็กกี้นะคะ แล้วก็มีน้องแยมอยู่ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆแบล็กกี้ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อมจะพาแบล็กกี้นะ ไปเที่ยวเกาะบนท้องฟ้ากันล่ะ ได้ข่าวว่าบนเกาะนะมีเพชรคริสตัลเต็มไปหมดเลยนะ ว้าว จริงนะฮะ ว่าแต่ว่าเราจะเดินทางไปยังไงกันนะครับ เราไม่มีเครื่องบินกันเลยนะครับ เหมียวเงา นี่ไง เดี๋ยวพี่อ้อมจะสร้างเครื่องบินให้เองนะ ฮ่า เสร็จแล้วแบล็กกี้ เราไปบินสำรวจท้องฟ้ากันเถอะอ้อเฮ้ย จะปลอดภัยไหมเนี่ยเรา เอ๋ นั่นเกาะอะไรน่ะ ว้าว มีเพชรคริสตัลเต็มไปหมดเลย เรารีบเก็บกันเถอะแบล็กกี้ เฮ้ย นั่นเป้าหมายอยู่นั่นจัดการเลย อย่างนี้ต้องเจอปืนใหญ่นกแก้ว ฮ่าฮ่า แย่แล้ว พี่อ้อมระวังนะครับเหมียว สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Skybound 2 กันนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะ เขาก็กำลังโปรโมทหนัง Star Wars Rogue One กันอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะต้องไปดูบ้างแล้ว สนุกมากๆเลยนะคะ Star Wars ภาคนี้ค่ะ แล้วก็เกมนี้นะคะ เรานะคะสามารถที่จะเลือกสร้างยานอวกาศเองได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็สร้างยานด้วยกันเลยนะคะ ไปกันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะมาเริ่มการประกอบแล้วก็สร้างยานของเราเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะวางบล็อกนะคะ พื้นสีม่วงลงไปก่อนนะคะ เอาล่ะ วางสีม่วงลงไปเป็นบล็อกๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางคันบังคับลงไปนะคะโอเค วางตรงนี้แหละ คันบังคับนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการวางกระจกนะคะ โดยเลือกบล็อกสีฟ้านะคะ แล้วก็กดให้เป็นชิ้นสีใสๆ เป็นสีฟ้าใสนะคะ วางครอบนะคะ คันบังคับอีกทีนึงนะคะ เอาล่ะ โอเคค่ะ แล้วก็วางเรียงๆไปเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการวางกำแพงสีน้ำตาลนะคะโดยจะทำการวางบล็อกนะคะหลังคาสีน้ำตาลลงไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเว้นที่ไว้สำหรับทำประตูด้วยค่ะ อันนี้นะคะพี่อ้อมก็ชอบที่จะสร้างออกแนวแบบนี้นะคะ จะเน้นไม่ให้ฝั่งตรงข้ามนะคะสามารถที่จะขึ้นยานเราได้ง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ บล็อกสีน้ำตาลเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำการเลือกติดป้อมปืน2อันลงไปนะคะโดยจะติดลงไปทั้ง2ข้างนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบยานแบบไหนนะคะก็สามารถมาเลือกประกอบได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็สร้างยานของเราได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเลือกชิ้นส่วนบล็อกนะคะสีเขียวนะคะเพื่อที่จะสร้างแกนค่ะคล้ายๆกับสมอเรือนะคะ เอาละค่ะเราก็จะสร้างแกนนะคะตรงลงมานะคะ วางลงไปนะคะ โอเคต่อลงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะทำแกนนะคะออกมาด้านข้างซ้ายขวาด้วยนะคะให้มันคล้ายๆกับสมอเรือนะคะ เป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะวาง เรียงลงมานะคะ เอียงลงมานะคะโอเค เอียงลงมาเรื่อยๆนะคะเอามาต่อกันเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการนะคะเลือกบล็อกนะคะสีน้ำเงินนะคะไว้สำหรับนะคะทำหนวดปลาหมึกนะคะเอาไว้จับยานของคู่ต่อสู้นะคะ ก็จะทำเป็นคล้ายๆของหนวดปลาหมึกนะคะยื่นออกไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกบล็อกสีเหลืองนะคะสร้างเป็นเสาขึ้นมาค่ะไว้สำหรับเกี่ยวยานของคนอื่นหรือเกี่ยวยานของชาวบ้านเขานะคะ <laughs> ชอบแกล้งชาวบ้านเขานะคะเอาละค่ะเราก็จะทำเสาสีเหลืองตั้งตรงขึ้นไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มบล็อกสีแดงนะคะเพื่อเพิ่มสีสันเข้าไปนะคะก็ตกแต่งตามชอบใจเลยนะคะน้องๆคนไหนชอบแบบไหนก็ตกแต่งได้เลยค่ะ พี่อ้อมก็ชอบออกแนวเหมือนปลาหมึกนะคะ <laughs> ถ้าน้องๆคนไหนชอบ ออกแบบยานแบบไหนนะคะก็มาโชว์ให้พี่อ้อมดูได้เลยนะคะมาแลกเปลี่ยนกันดูได้ค่ะเผื่อน้องๆที่จะสร้างได้แบบสวยงามกว่าพี่อ้อมนะคะพี่อ้อมก็สร้างยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะน้องๆบางคนอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะประกอบยานออกมาได้สวยกว่าพี่อ้อมอีกก็ได้นะคะ เอาละค่ะเราก็จะได้ยานออกมาแล้วนะคะ <laughs> เด้แล้วก็กดเซฟเลยนะคะเอาล่ะเราได้ยานปลาหมึกสควิตตี้ออกมาแล้ว พร้อมที่จะเดินทางเข้าไปแล้วว้าว เย้ หน้าตามันแปลกๆนะเนี่ย <laughs> เหมือนปลาหมึกหรือเปล่าก็คล้ายๆนะตามจินตนาการ <laughs> โอ้โห รกวันนี้น่าไปดูจริงๆนะคะหนังเรื่องนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมเข้าไปในด่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในยานแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะขับยานบังคับยานออกไปนะคะ ไปหาชาวบ้านนะคะ ไปหาเพื่อนๆคนอื่นเขานะคะว่าเขาทำอะไรกัน นี่ออกมาแล้วค่ะ ขับยานออกมาแล้ว เป็นยังไงบ้างแบล็กกี้อ๋อฮะพี่อ้อมฮะแบล็กกี้ดีใจจังเลยนะคะว่าแบล็กกี้ได้มาขี่ยานอวกาศกับพี่อ้อมด้วยเหมียวเงาโอ้โหดูเหมือนว่าจะอยู่บนก้อนเมฆอีกทีนะคะ สูงขึ้นมานะคะ สูงขึ้นมาเรื่อยๆค่ะไว้นั่นไง เป้าหมาย <laughs> เป้าหมาย มาขอเกี่ยวเลยนะ มาขอเกี่ยวนิดนึงนะ ขอเกี่ยวนิดนึง ดูเหมือนกับว่าเขาจะทำเหมือนกับยานปราสาทนะคะ ยานเป็นลักษณะของรูปร่างของปราสาทนะคะ ขอเกี่ยวเลยนะ ขอเกี่ยวเลยนะ โอ้โห พยายามที่จะยิงต่อสู้กันนะคะ ยิงต่อต้านกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> ปิ้ว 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 เฮ้ย <laughs> อดีขอเกี่ยวหน่อย ขอเกี่ยวหน่อย <laughs> ร่วงไปแล้วค่ะ โดนยิงร่วงไปแล้วนะคะ เอาละเราก็หาเรื่องชาวบ้านเขาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราขี่สกูตเตอร์ออกไปสำรวจบริเวณรอบๆเกาะแถวๆนี้นะคะ เราเจอคริสตัลแล้วค่ะ เราก็จะเก็บเพชรคริสตัลไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าด้านซ้ายล่างนะคะ เราจะสะสมเพชรคริสตัลไปเรื่อยๆนะคะ ก็คริสตัลนะคะ เพชรนะคะ เราก็จะสามารถที่จะสะสมไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อไปซื้อไอเทมนะคะ เป็นปืนหรือว่าเป็นอาวุธนะคะ ที่อยู่ในเกมแบบนี้นะคะ เอาล่ะ เรามาสำรวจเกาะต่อไปกันเลยค่ะ โอ้เฮ้ย <laughs> คริสตัลนี่เหมาหมดคนเดียวนะคะ พี่อ้อมฮะแบล็กเกียร์พี่อ้อมงกมากเลยนะคะเนี่ย ใจคอพี่อ้อมจะไม่แบ่งให้คนอื่นเลยเหรอครับ เฮ้ยแบล็กกี้ ไหนๆก็มาแล้วเก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดทุกเม็ดเลยนะ เอาไว้ซื้ออาวุธกันยังไงล่ะ อาวุธก็แสนจะแพงจริงๆเลยนะคะเนี่ย กว่าจะเล่นได้เนี่ย โอ้โหลำบากลำบนจริงๆเลยค่ะ เก็บแต้มกันน่าดูเลยนะคะเนี่ย เอาละเราไปอีกเกาะเลยนะคะ ว้าวฮูโอ้โหคริสตัลเต็มไปหมดเลย อุ๊ย มีกล่องมีหีบอะไรอะ่ะ อุ๊ย กด E เพื่อเปิดกล่องนะคะ โอ้โห ว้าว ได้ดาบด้วยค่ะ โอ้โหสุดยอดเลย เจ๋งเป้งจริงเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่นจะขอเก็บคริสตัลให้หมด อุ๊ยจ้าเอ๋ใครอ่ะ มาสิ ชงเชงชงเชงมาสู้กันหน่อยแล้ว มาสิ มาลองของหน่อยแล้ว มา นี่แน่ นี่แน่ จะเอาเพชรคริสตัลมันก็ต้องสู้กันหน่อย ลากก่อยนะคะน้อง ไม่ใส่เสื้อด้วยเนี่ย หัวนมก็ไม่มี <laughs> พี่อ้อมฮะ พี่อ้อมนี่18 บวกตลอดเลยนะคะทะลึ่งจริงๆเลย <laughs> ล้อเล่นนะแบล็กกี้อาจีอาจีขอยืมยานหน่อยนะจ๊ะหยุดนะนี่คือการปล้นยอมซะดีๆใครจะยอมล่ะทำไมไม่ไปสร้างเอาเองล่ะทำไมต้องมาแย่งคนอื่นเขาด้วยอ่ะ รังแกเด็กนี่นา อาจีอาจีขอฟันหน่อยนะขอเสียบหน่อยขอเจือนหน่อยขอเจือนหน่อย <laughs> ลากก่อยค่ะน้องแล้วเราก็ได้ยานของชาวบ้านเขามานะคะ เดี๋ยวเราลองมาขับยานของชาวบ้านเขาดูนะคะ <laughs> เอาละค่ะ อุ๊ยตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราขับสกูตเตอร์ไปอุ๊ยเฮ้ยเขาแซบอะไรกันอะขอแซบด้วยคนอ้าวน้องดิวนี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวกันใจเย็นอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ปกป้องน้องเองต้องกลัวนะนี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยลากก่อยนะคะสวัสดีค่ะน้องดิวเป็นยังไงบ้างคะ แมปนี้สนุกไหมคะ เราเจอกันใหม่นะคะน้องเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เก็บเพชรคริสตัลนะคะมาได้สักระยะแล้วค่ะก็ได้ 4,000 กว่าเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแลกซื้อนะคะเป็นปืน พี่อ้อมเรียกว่าปืนใหญ่นกแก้วก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่า damage เนี่ยมันเป็นยังไง มันจะเน้น damage เจาะเกราะนะคะก็คือยิงทีนี้ยานพรุนเลยนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่า damage มันแรงแค่ไหนกันเชียว มาขอลองหน่อยนะ นี่นะ <laughs> โอ้โหโบเลยเป็นรูโบเลยยานอะ <laughs> นี่นะ <laughs> ปิ้วปิ้วเจ้าของยานอยู่ที่นี่ ขอพี่เจือนหน่อยนะ ขอพี่ฆ่าปิดปากเลย <laughs> จะไปไหนล่ะเดี๋ยวกันสิ เจอปืนนกแก้วกิ้งคาโล่นะคะตกลงไปร่วงเลยค่ะ โหปืนนกแก้วก็ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนว่าข้างล่างเขามีอะไรกันน่ะ ขอร่วมจามด้วยคอนซี่โอ้โหปืนเลเซอร์ว้าวเจอปืนนกแก้วเนี่ยเป็นยังไง ฮ่า โอ้โหตกลงไปเลยขึ้นมาใหม่แล้วมาเลยมาเลยมาดวลกันมาดวลกันนี่แน่ชงชิงชงชิง ฮ่า หลอดเลือดเหลือนิดเดียวแล้วล่ะสินี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวเจอปืนนกแก้วอีกนัดนึงนี่แน่ <laughs> ลาก่อยนะคะน้อง <laughs> เดี๋ยวเราไปสำรวจยานลำอื่นต่อดีกว่าค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราเจอเป้าหมายแล้วจ้าเอ๋อาจี อาจีอะน้องเรานั่นเองนะคะน้องวุ้นเส้นสวัสดีค่ะน้องเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมแบบนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะไปแล้วบ๊ายบาย ฮ่า เรามาหาเป้าหมายคนใหม่ดีกว่าอ้าวใครยิงเข้ามาแล้วน่ะโอ้โหขับยานมายิงกันเลยเหรออย่างนี้มันต้องเจอปืนใหญ่นกแก้วนี่แน่ ฮ่าปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็น โอ้ย ยานโบไปเลย ลูกพี่ใจเย็นเดี๋ยวก่อน ขอสองนัด โอ้ยมาแล้วค่ะมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ตั้งหลักแป๊บนึงนะโอ้โห <laughs> เรียบร้อยเลยค่ะเจอปืนกระป๋องโซดาเข้าไปนะคะน้อง เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนละบ๊ายบาย